สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องออนพี่สาวลุงพลนะคะตอนนี้ก็สนุกสนานนะคะ งมปลากันนะคะคุณ เอฟ ซี งมปลากันพ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องคนสูบ สูบปลาถาเนาะคนนะ ตรงนั้นก็กำลังสีน้ำแห้ง โอ้น้องตูนน้องตูนนะ <laughs> อ้าวงมลงไปป๊าดเหรียญปอนลงงมป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งได้พ่อน่ะ อาตูนครับอาตูนครับพ่อน่ะเอาเอา เอาหัวจักบ่เอาพ่อน่ะ โอ้ <laughs> จินนี่แล้วก็น้องการ์ตูนนะคะแล้วก็น้องจิ๊บนะคะ กับกลุ่มเครือญาติพี่น้องนะคะ ของปู่ของนะคะ
เบิ่งนะที่ตมขากูบัดนี้ไปบ่รอดแล้วกู
นักเจทาวรเพิ่นนั่นงมบักหอยอืม ไหนอ่ะปลาได้ยังอ่ะตุนตุนได้ปลายัง ขึ้นไปอีกแล้วทำไมยังไม่งมปลาเนี่ยมางมกับยายถาวรเนี่ยเร็ว งมปลากับยายถาวรเร็ว มามาเร็วเร็ว เดินมางมปลากับยายถาวรเนี่ยนะเนี่ย ได้สักตัวแล้วนะงมปลา <laughs> โอ
ตัดเอามือเด้อ
้ ย <laughs> เหรียญปลาอ่อนมึงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใช่เดินเด้
มานี่มาหายายยายถาวรเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยโอ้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 มันจะได้บ่ปลามือเนี่ย
เดินเบาๆที่เลนโดนยาย
เออเพิ่นเด้
อ๋อไปพุ่งตัวนะ
เออเด็กกุ้งเพิ่นเอากุ้งมาให้
ต้องไปไกลหรอกอยู่ใกล้ๆนี่อยู่กับยายเนี่ย
แม่อุ้ยเพิ่น อืมเอากุ้งมาให้ไหนไหนได้อะไรอ่ะไหนหอยหอยไม่มีหัวลูก หอยไม่มีหัวเออมันกินไม่ได้เออมันไม่มีหัวแล้ว <laughs> เหรียญข่อยว่าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อย่าเดินนะ
หาไปไปลุยหาหอยหาปูหาปลา <laughs> โอ้โห จากทรงกางเกงในเหลืองกลายเป็นสี สีขี้ตมละบาดนี่ เออ เออ
อย่าลงเลิก
โอ้โห <laughs>
เอาไม่ไงเดี๋ยวเขาเบี้ยวไม่น้อยก็ต้องเอาไงก็ไม่ไม่ไงห่วยห่วยจู้ อ้วนดีวะ
เจถาวรก็งมหอยนะคะโอ้ย
เดินอะไรนั่งหาการ์ตูน
บ่แม่นงมได้ว่ายางกวนน่ะขี้ตมไปซื้อเออพุ่นน่ะบุ้ยพุ่นน่ะเอ้า
โอ้ยลูกยัดเยี่ยงเงี้ยงปลาดุก
เออโอ้โทษพุ่นน่ะ เอ้าเออ เออ โอ้ย ยายถาวรเบรกไว้ก่อนต้มเต็มหน้าเลยพ่อแม่พี่น้อง ร้านเพิ่นเตะกี่ต้มใส่ไหมเออ
โดนแรง
เออ ร้านเจถาวร โอ้ผู้นาผู้นาผู้นามุ่นยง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 อยู่ป่าโอ้ ปลาดุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้นาปลาดุกนะคะปลาดุกเจอปลาดุกนะคะ อ่า ขึ้นแล้วนะคะปลาดุก โอ้โห
เบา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  หาตกอะไรเดี๋ยวมันเดินอะไร
นะคะปู่ผ่องนะคะนั่งเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะคะ ลงงมปลา มุมนี้ก็หญ้าคานะคะหญ้าคานี่ค่ะ จิ๊บดูน้องด้วยนะจิ๊บดูตูนด้วย <laughs>
ไม่ต้องมา ไปโน่นเดี๋ยวมันจะตกนะ ไม่ใช่น้ำทะเลนะ มาแม่ มาเก็บหอยด้วยยายเนี่ย
<laughs> ปู่ผ่องแล้วก็พ่อของน้องจิมมี่นะคะ แล้วก็น้องสาวคนเล็กของปู่ผ่องนะคะนั่นค่ะ ใส่หมวกนั่นนะคะนั่นนะคะ น้องสาวคนเล็กนะคะ ของปู่ผ่อง น้องสาวหลา คนที่นั่งใส่หมวกนี่เป็นผู้ชายนี่ก็เป็นนานะคะ นาบ่าวเนาะน้องของปู่ผ่อง ยาพาก็นั่ง นั่งอยู่มุมนั่นนะคะยาพานะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ทุกคน ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว ไหนอะเจอตรงไหนอะฮะ เจอตรงไหนเจอตรงไหน เอาเร็วๆเร็วจับเร็วๆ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 เดี๋ยวมันมุดขี้ตมไปแล้ว โอ้ยมุดขี้ตมไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยี่สายล่ะ เห็นยังมองใดเห็นยังมองใดเอางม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  งมมังดูงมมังดู
ยายอยู่ไหน
เอางมมังดู งมมังดู <laughs>